คดีครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรที่อ้างว่าไม่ได้ขับรถชนคนตายแต่กลับต้องติดคุกฟรีถึง1 ปี 6 เดือนนั้นกำลังเป็นเหมือนสงครามข้อมูลข่าวสารฝ่ายคุณครูออกมายืนกรานว่าตัวเองเป็นแพะและกำลังอยู่ในกระบวนการไต่สวนเพื่อรื้อคดีขึ้นพิจารณาใหม่ขณะที่ฝ่ายตำรวจซึ่งขณะนี้มีสถานะเป็นจำเลยสังคมก็กำลังดิ้นหาหลักฐานด้านอื่นมาตอบโต้โดยเฉพาะการอ้างว่านายสับ วาปีที่ออกมารับสมอ้างว่าเป็นคนขับรถชนตัวจริงนั้นน่าจะอยู่ในขบวนการแอบอ้างเพื่อรับผิดแทน ย้อนไปดูรายละเอียดในคำพิพากษาจะพบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่ศาลให้น้ำหนักต่างกัน โดยศาลชั้นต้นกับศาลฎีกาพิพากษาลงโทษครูจอมทรัพย์ส่วนศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้อง ประเด็นที่ศาลชั้นต้นกับศาลฎีกาให้น้ำหนักคือครูจอมทรัพย์เป็นผู้ครอบครองรถในวันเกิดเหตุมีประจักษ์พยานยืนยันว่าเห็นป้ายทะเบียนรถที่ขับชนจักรยานทะเบียนบใบไม้คอควาย56สกลนครซึ่งเป็นรถที่ครูจอมทรัพย์ครอบครองอยู่โดยศาลเชื่อว่าพยานจำเลขทะเบียนได้จริงนอกจากนั้นยังมีหลักฐานจากผู้เชี่ยวชาญว่ามีรอยครูดที่กระโปรงรถซึ่งเข้ากันได้กับจักรยานที่ชนมีสีเขียวของป้ายทะเบียนรถกระบะติดอยู่ที่รถจักรยานคันที่ถูกชนและศาลไม่ให้น้ำหนักคำให้การพยานว่าคนขับที่ชนเป็นผู้ตายขณะที่พยานของครูจอมทรัพย์เป็นญาติกันจึงมีน้ำหนักน้อยส่วนประเด็นที่ศาลอุทธรณ์เห็นต่างจนนำมาสู่คำพิพากษายกฟ้องก็คือพยานมีข้อพิรุธว่าจำป้ายทะเบียนรถที่ชนได้จริงหรือไม่เพราะไม่ได้บอกเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาทันทีว่าทะเบียนรถที่ชนคืออะไร นอกจากนั้นพยานยังเบิกความว่าคนที่ลงจากรถกระบะที่ชนเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ส่วนรอยครูดที่ปรากฏบริเวณกระโปรงรถด้านซ้ายนั้นศาลเห็นว่าไม่น่าจะเข้ากับลักษณะการขับแซงขึ้นไปชนซึ่งน่าจะมีรอยชนด้านขวามากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นแผ่นป้ายทะเบียนรถของครูจอมทรัพย์ก็ไม่มีร่องรอยบุบทั้งที่อ้างว่ามีสีของป้ายทะเบียนไปติดอยู่ที่รถจักรยานคันที่ถูกชน ทั้งหมดนี้ทำให้ศาลยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับครูจอมทรัพย์ นี่คือเหตุผลของศาลแต่ละชั้นซึ่งประเด็นเหล่านี้จะถูกนำไปพิจารณาใหม่ในกระบวนการรื้อฟื้นคดี ทีนี้มาดูข้อสังเกตนอกศาลกันบ้างฝ่ายตำรวจและชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมฟันธงว่าครูจอมทรัพย์ไม่ใช่แพะแต่เป็นแกะเพราะในคดีนี้มีขบวนการแอบอ้างเพื่อรับผิดแทนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ยังไม่สรุปว่าครูจอมทรัพย์รู้เห็นหรือไม่โดยตำรวจเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคล6คนที่อยู่ในขบวนการรวมถึงนายสับ วาปีที่อ้างว่าเป็นผู้ขับรถชนตัวจริงด้วย ขณะที่ข้อมูลในโซเชียลมีเดียวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าครูจอมทรัพย์อาจเป็นแกะด้วยการหาแพะมารับผิดแทนเพื่อหวังผลกลับเข้ารับราชการเพราะจะได้ไม่มีมลทินเรื่องติดคุกบางก็ว่าหวังหาผลประโยชน์จากเงินเยียวยาและเงินบริจาค แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อมูลโต้แย้งว่าเงินเยียวยาหากจะได้รับก็เป็นเงินเพียง 200,000 กว่าบาทเท่านั้นจะคุ้มกับการจ้างแพะมารับผิดแทนหรือไม่ ทีมล่าความจริงของเราได้ติดต่อไปยังนิธิภูริคุปต์อดีตเลขานุการศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือครูจอมทรัพย์ เขาบอกว่าหลักฐานที่อ้างกันนอกศาลในขณะนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีเพราะข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์กันมีเรื่องเดียวเท่านั้นคือครูจอมทรัพย์ขับรถชนคนตายหรือไม่ โดยข้อเท็จจริงอีกด้านที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้รวบรวมได้ก็คือ 1. ประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนที่ลงจากรถกระบะที่ขับชนทางฝั่งคนขับเป็นผู้ชาย 2. รถที่ชนไม่ใช่ของครูจอมทรัพย์แต่เป็นรถทะเบียนบใบไม้คอควาย 56 มุกดาหารเพราะได้สืบไปถึงรถของผู้กระทำผิดตัวจริงแล้วมีการนำไปซ่อมหลังเกิดเหตุขณะที่รถของครูจอมทรัพย์ไม่มีรอยชนเลย หลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมได้ทางศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ได้ส่งเข้าไปในกระบวนการขอให้ศาลรื้อคดีขึ้นพิจารณาใหม่ เลขานุการศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างตั้งข้อสังเกตถึงสงครามข่าวทางสื่อแขนงต่างๆขณะนี้ ว่าดูเหมือนแต่ละหน่วยงานออกมาปกป้ององค์กรของตนเองแต่ไม่ได้มองถึงความทุกข์ยากของคนที่ประสบปัญหา และประเด็นที่ต้องคิดเผื่อไปถึงกรณีอื่นๆก็คือเมื่อถูกจับกุมดำเนินคดีจะมีหน่วยงานไหนอีกบ้างที่เข้าไปช่วยประชาชนดูพยานหลักฐานนอกเหนือจากพนักงานสอบสวนฝ่ายเดียว ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตกันหลายอย่างเช่นเหตุใดครูจอมทรัพย์ถึงไม่ให้การในชั้นสอบสวนนั้นนิธิบอกว่ามีผู้ถูกกล่าวหามากมายที่ไม่ให้การในชั้นสอบสวนอาจเป็นเพราะไม่เชื่อถือในกระบวนการหรือบางคนก็ไม่มีความรู้บางก็ไม่มีเงินจ้างทนาย สำหรับกรณีของครูจอมทรัพย์เนื่องจากเชื่อว่าตนเองไม่มีความผิดจึงพร้อมนำพยานหลักฐานเข้าต่อสู้ในชั้นศาล ส่วนข้อกล่าวหาเรื่องการไปจ้างวานคนอื่นมารับผิดแทนถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นหรือยังเพราะถึงที่สุดแล้วครูจอมทรัพย์ก็ติดคุกไปเรียบร้อย สำหรับนายสับ วาปีจะเป็นผู้กระทำผิดตัวจริงหรือไม่ต้องไปว่ากันในชั้นการรื้อคดีขึ้นพิจารณาใหม่เขายังฝากทิ้งท้ายว่าสังคมไม่ควรหลงประเด็นเพราะคดีนี้มีข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น คือครูจอมทรัพย์ขับรถชนคนตายหรือไม่ส่วนพฤติกรรมด้านอื่นๆของครูล้วนเป็นเรื่องนอกสำนวน ทีมล่าความจริงพิกัดข่าว NOW26 รายงาน